Sound out of your channel.
จะดวลหน่อยเซิร์กไอสัตว์
ต่อยดีหมด
จะดวลหนอไอ้เหี้ยจะมีดหรืออะไร จะดวลหนอจะมีดหรืออะไร
โอ้ยลุง
ไอ้แจ็คไปไหนแล้วล่ะ
มี spoil แล้วพี่รถใกล้รถใกล้เสร็จแล้วรถใกล้เสร็จแล้ว
ไม่เอา ไม่ได้ไม่มีของ
อะไรนะใครแตก
โอ้ยลุง
หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งจุดศูนย์
สวนนะสวนนะ
ระบบแข่ง
สวนนะ
อืม
ลองมาแล้วไม่มี
เออผมอยู่วงในมาวงใน
ใช่เหรอ
วงในอีกแล้ว
วงในไหน
นอกรู้ใจ วงในรู้กันวงนอกรู้ใจ
อะไรวะ
วงในรู้มือ
กัน
ไอ้จุกมัน spoil อะลุง
แข่งรถใกล้เสร็จแล้วครับ
ฮะ
คืออะไรอะ
ไม่รู้ครับ
เว้ยไม่รู้เลย
ไอ้ตะวันบอก
อะไรนะ
ไอ้ตะวันบอกว่าแข่งรถใกล้เสร็จผมก็ไม่รู้อะไร
แข่งรถใกล้เสร็จคือเหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยรถตำรวจใหม่เหรอ
นี่ไงรถตำรวจใหม่อะ
เฮ้ยตะวันขอลองรถตำรวจใหม่เลยเด
รถตำรวจมาแล้วครับ แป๊บหนึ่ง
แต่งมาให้หน่อยนะ แต่งมาให้หน่อย แต่งมาให้หน่อย
แต่รถสวยจริง
หลักร้องระงมอ่ะขอรถใหม่ไปไม่รู้กี่เดือนอ่ะ
หาแก๊งอยู่โหยสัตว์
ครบมืออ่ะครบมืออะพี่
ไอ้เหี้ยครบมือเลยไอ้เหี้ย
แต่ตัวไอตัวไอตัวใส่แว่นตัวแก่นเนี้ยนี่เจ็บจริงนะเจ็บจริงนะแบบเรามันพูดมันเจ็บจริงนะกูชอบ
ตัวแผล
มันมันเดียวตัวเนี้ย
ไม่กล้าไม่กล้าไอ้เคียนั้นน่ะตัวจะจะแจ้งจะจะแจ้งกู เออไม่คือไม่มันมันเจอกูตอนตอนกูตายอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยกูเปลี่ยนกูเปลี่ยนชุดไม่ได้อ่ะกูติดปล้น
ที่ลุงเข้ามา
เออกูติดปล้นแล้วมันจะเรียกนายกลงหัวกู
เออผมดูลุงอยู่วันนั้นผมซ้อมทีมไอ้ที่ลุงใส่ชุดนอก
ก็โดนมันนั่นแหละครับแจ้งมันชื่อเดนเวอร์
มันเจอ
อ๋อไอเดนเวอร์มันอยู่ในรายชื่อที่โดนแบนป่ะไอเดนเวอร์อะไอเต๋
อยู่ดิรออะไรโดนหมดไอ้ K R R K O หก หนึ่ง เก้าโชกสแลมล็อกแบ็คทอม
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย แม่งชื่อยศเยอะจัดละ M G I C O C เหี้ยสติ
ได้อะมัน
ทำไมมันช้าจังอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวก็ดีเฮีย โหดจัด สามสี่กูแดกนะเนี่ยถ้าถ้าวิ่งอย่างเงี้ย สามสองดิ สามสองผมแดกนะตอนนี้ไปสามร้อยแล้วสามสองผมอะ แต่หาแม่งจริงเมื่อกี้เนี่ยไอ้เหี้ยแม่งโดนทุกอย่างอ่ะไอ้สัตว์ให้หาหลักฐานมาเนี่ยหลักฐานหรือว่าไม่ใช่ชื่อมึงวะเหี้ยบอกกูหน่อยก็ได้นะน้องเล่นอะไรประมาณเนี้ยกูอาจจะเชื่ออยู่หรอก
เด็ดดวงไหม
ไอ้ล่ะลุงเชี่ยแล้วตำรวจ
อุ้ยมึงตีจุกเลยเหรอไอ้นี่ไหนสัตว์
ตำรวจจับจริง
มานะ
มาดิไม้กับผมดีกว่ามา
เดี๋ยวรอดูเลย
ไม่ต้องถึงมือเลยจุกอะจริง
เดี๋ยวรอดูเลยเจ๊ไอ้เจ๊
ตัวแบบอุ้ยจุกมึงตีมึงตีคอพับเลยไงมึงตีลุงคอพับเลยไงเอี้ยมึงเลยสาดไม้เดิมพันกับไม้ชลา
ส่วนชุดยาวแบบ E-sport ส่วนชุดยาวแบบ E-sport
เอี้ยมึงเอาเยอะเกินเดี๋ยวเขาจะอายลูกอายหลานแล้วนะจุกนะ
มึงไง
เอี้ย
ตีกูเพื่ออะไรอ่ะนั่นไม่ใช่อะไรฮะลุงลุงครับโอ้เดี๋ยวว่าติดต่อกลับไปนี่ให้ครับลุงเรื่องเดนเวอร์เดี๋ยวว่าติดต่อกับเดอะแฟตให้เพราะว่าตอนเดี๋ยวให้เดอะแฟตต้องวิ่งไปมิติอื่นก่อนโลกอื่นก่อนเผื่อเป็นเดนเวอร์จากโลกอื่นที่มาทำระยำแบบนี้ไว้เดี๋ยวว่าติดต่อเดอะแฟตให้ก่อน
โอเค
เบลเลียเลนเดี๋ยวว่าติดต่อเบลเลียเลนกัน
ไหนจุกเอาใหม่ได้มามา
ไอ้สุดจุกไอ้สุดมึงอย่ามึงอย่าให้เขาไม่ได้ฆ่าศัตรูต้องฆ่าให้ตายจุก ไม่มีภาพมึงมึงเจอแล้วเดี๋ยวดูชีวิตสามด้านหลังตรงเอาจริงเดี๋ยวมึงดูไอ้จุกไม่ยอมด้วยตอนเนี้ยชนะมากไม่ได้ไม่ยอม
ตอกสดสดเด้อจ้า
ไอ้กูขอเสียงเบาๆได้ไหมเล่าแล้วกูตีเขาตายอ่ะขอเสียงเบาๆได้ไหมเฮีย
ลุงมันไม่ไหวจริงๆลุงพอเหอะมันเหวี่ยงสะบัดเลยอ่ะ
อ่าอ่าอ่าจุกด้านหลังตรงแล้วอันนี้คือด้านหลังตรงแล้วคือเอาจริงแล้วจังหวะเอาจริงแล้วเนี้ย
นี่ไง
ดูมึงก็ไปโยนต่อหน้าเขา
ก็อย่าชุบกูเกินอ่ะไปชุบหน่อยดิ
อ่าอะไรกาโมลาโกลาโกลาอิตุทาอะไรแค่มาคาราคาคาลาเคโนอะไรเงี้ยโมลากาลามาลาเมียเด้อ
ขนาดคนซ้อมทุกวันนะกับคนไม่ได้ซ้อมเนี่ย
จุกตอนนี้มึงโชว์ของไป
กูจะให้มารอบนี้
เวลาบอกแล้วมึงอย่าแพ้เวลาเขาเวลามึงแพ้เขาเสียงดังกูพูดอยู่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
หลบสวยจัดหลบสวยจริง
คืออันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีมั่วนะอันเนี้ยอันนี้คือเล่นแบบไม่มั่วนะ
หลบสวยจริง
ตั้งใจเลยแบบอยู่ในหัวเลยอ่ะทรงรู้เลยอ่ะเล่นเล่นดีอ่ะ
ขนาดไม่ได้ซ้อมนะ อันนี้คนซ้อมนะเดิมพันนะคนนี้เดิมพันใช่ไหม
ไอ้วิตัดสินมาลงมาวิตัดสินเลย
สองสอง
อ่ะสองสองละสองสองละตัดสินแล้ว
นะ
ไม่มีดีลแล้วไม่มีดีลแล้วจบจบเลย
แต่แต่แต่ในประวัติศาสตร์มันเคยโดนนะเคยโดนดับฝันอยู่ข้างไอ้นี่นะคุกนะ ใช่ไหมโดนเคยโดนกันแล้วนะคู่เนี้ย
เออเคยแบบขอจบ
ภาพเดียวกัน ตีคอ
แพ้คือแพ้จบเลย
ตีคอพับเลยจุกมึงโดนเขาตีคอพับเลย เหี้ย
อันนี้ตัวแต่งตัวแข่ง E-sports JK เหรอวะเฮ้ย
โอ้โห
ขายหน้าไม่เซิร์ฟเป็นกัปตันทีมอ่ะ
ไอ้ ไม้จบแล้วอ่ะมึงมึงมึงฉลาดไปเขาทีดิ
อะมึงขายหน้าปะ
ไม่มียาเขามีก่อเยอะกูสู้ไม่ได้
มึงอีโมสวนเขาดิ
โอ้มึงจะบอกว่าเขาถ้าไม่มีกรอบมึงก็สู้แบบเจ็บสบายใช่ปะ
แดงมา
ใช่ปะ
โอ้ยมึงอีโมเขาดิ
มามามา
ไอ้เหี้ยโอ้โหลุง
ถอยเลย
เสียจริงลุงเสียจริงลุง
ไม้เขาแล้วกูเสียไม้
ลุงต้องห้ามปั๊มเกาะแล้วแหละ
ไอไอเลขอุ้ย สัตว์กูจะเปิดกระเป๋า
กูเสียไม้เขาแล้วอ่ะมึงจัดฉลาด
ลุงต้องห้ามปั๊มเกาะแล้วแหละลุงเอ้ย ถ้าลุงอยากจะเล่นกับเซิร์กอะ
ไม่มาไหวไหวมาเถอะ
ช็อกเลยเงียบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเงียบก่อนเดี๋ยวมันจะได้ให้กูใส่เกาะได้
พี่ไอ้แกนในตัว
เออ
เอามามาหนึ่งหนึ่งเออ มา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  โอ้ยขาดอันนึงขาดอันนึง
ห้าวินนะอันนี้ใกล้ถึงห้าวินนะถ้าสองสองก็คือห้าสามสองนะสามไม่สองนะ
สิบแปดสิบแปดวินเดียววินเดียววินเดียวลูก
เทนนิ่งดีกว่าไหมไอ้เหี้ย จะได้ไม่เลิกร้อง
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เคยชนะกับคุณลุงในนี้เลยสิบแปดเลขสิบแปดเลขหนึ่งเอ้ยเอา
แต่ว่าภาพที่นี่ภาพที่นี่ต่างกับ training นะจริงๆอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไร
ยายาแดงอันหนึ่งต่างจัดบัญชาเนี่ย เรียกสิบแปดมาลุงมา
อันนี้ไม่คนไม่ได้ซ้อมกับคนซ้อมนะไอ้เติร์กถ้ามึงแพ้คือเสียนะ กรรมการเดี๋ยวดู วี อาร์ นะครับว่ามีกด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 เกาะไหมคุณอดุเชียก็
ผมว่าเขากดมันกดตอนนี้ได้ครับตอนแทงอ่ะมันกดได้ครับมันจะไม่มี
ดู snipe เลย snipe เลย snipe เลย
ผมไม่ได้ snipe เขาดิ
หน่วงอ่ะไอ้เซิร์ฟมึงแทงหน่วงดิเนี่ยมึงบอกมึงเรียนมามึงไม่ใช้เลย
เขาปั๊มเขาปั๊มยานะเขาปั๊มยาเขาปั๊มยา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ วี อาร์ ดูอยู่กรรมการ
ไอ้จุกมึงถอยดิจุกมึงถอยดิครับบูธ
กรรมการดูไม่โกงครับไม่โกงไม่โกงไม่โกงยังแบบเมื่อกี้
เฮ้ยตายเลยนะอุ้ยเอาไม่อีโมเฉย งงจัด เฮ้ยคุณเซิร์ฟรอดจากกระโดดในการอีโมนะครับ
อันนี้โมในช่อง เดี๋ยวรับเอาละครับคุณเธอของคุณเซิร์ฟเทิร์นของฉัน
อุ้ย เซิร์ฟเอาเลยนะคุณเซิร์ฟแบบลุกไวแล้วนะ
จ้าโกะอะถ้าจ้าโกะอะพี่
อืม เฮ้ยเฮ้ยตายนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอเคครับ
เรียบร้อย
จบครับผม
แต่ก็ท่าท่าท่าชัดเลยครับท่าท่าชัดจัดเลย
หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์
ท่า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 ชัดชัดมากเลยท่าตะกี้
คนละเชิงคนละเชิงคนละเชิง
คืออะไรครับท่าตะกี้ปัดปัดอะไรครับตีปัดอะไร อืม
เพิ่งใส่เกาะไปตัวหนึ่ง
อ๋อเพิ่งใส่เกราะนะครับผม
เอารู้นะอันนี้รู้มือนะหนึ่งศูนย์แล้วนะเซิร์ฟไม่มีอ้องนะว่าดู วี เอ อาร์ เมื่อกี้ใส่กรอบตัวเดียว
ไม่มีหนึ่งส่วนไม่ก็ยังไม่ตัดสินไงมาดิพี่เต๋ขออีกหกอาจารย์แดงวอร์มอยู่วอร์มอยู่
เฮ้ยยาแดงขอด้วยจะหมด
เอ้ยมามามาสิบแปด้
เย ขอยาแทงแล้ว
หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าสี่
<laughs>
สิบแปดสิบแปด
ไปไปแล้วไอ้สัตว์
หนึ่งอัน
เออได้ละ แทงน่วงอ่ะแทงน่วงไอ้เซิร์ฟแทงน่วงอ่ะ เขาเริ่มแทงน่วงไม่ได้เขาไม่ได้ฝึกไอ้เซิร์ฟเขาไม่ได้ฝึกแทงน่วงกับเขาเลยแทงน่วง
นี่ไงหน่วง
เออเขาไม่ได้ฝึกเขาไม่ได้ฝึกเขาไม่ได้ฝึกเขาไม่รู้มือเนี่ย่
นี เออท่าเนี้ยพี่ทำได้พี่กดได้นะท่านี้เซิร์ฟทำ
อะไรเนี่ยอะไร ดิ ไอ้เหี้ยมึงเดิมพันยังไงวะวันหนึ่งมึงเดิมพันอะไรเนี่ย มึงเดิมพันเอาอะไรเนี่ยมึงเอาเหงื่อไหมเนี่ยเดิมพันเอาเหงื่อไหมเนี่ยถ้ามึงสู้ลุงไม่ได้นะลุงก็ไม่เคยเข้าเลยนะเดิมพัน ชีวิต ไอ้เหี้ย เขาเรียกไม่ได้นะก็เรียกไม่ได้นะตี้เดิมพันเนี่ยหมดแล้วนะ
ครับบูธ
โอเคโอเค
ตายได้ครับตายได้เว้ย ไม่หมุนนะไอ้เหี้ยแล้วหมุนนะตายแล้ว ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยไอ้เซิร์กยังยันอ่ะบอลยันหลักอยู่ไอ้เซิร์กอ่ะ แต่
โอเคโอเค ก็จบเล่นจบเล่นจบแล้ว
อ๋ออีโซเก
ลุงเป็นคนชนะ
โอ้โอ อีโซเก
นั่นแหละเดินเลย
อ่า feeling good ลากาเชอ เลเซโมฮาเลเซโกอาลีเซโก
ไอ้พี่ไปชุบมันจริงดิ
ไอพวกที่พูดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้
<laughs>
มันโง่
พี่ไปชุบมันจริงดิ
Feeling good
ได้ไหมที่ชุบ
ลากาเชอ
ไม่มีแล้ว
อาริกาโตอาริกาโตเมโลเซโก
เนี่ย พี่ตีไปไปไปดูถูกเขาแมจะตัวเนี่ยเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าปลาฉลามที่ไม่มีไฟอ่ะลุงก็ทำได้
เออ เนี่ยมึงเดินครับนี่แล้วเดินเป็นบอยแบนด์ไงอ่าเลงเตสลาเมงเตงโกอาลิกาโมลาลิตาโดลาลิตาโก อาลิงทาโมลาโกลาโกลาอุดุงปาอาเลเซเมเลเกเรมาลาบาดาโต อาเซราโกลาโมลาโกลาบูดุกตา
เราจะไม่เรียกลุงกลับไปจริงๆเหรอพี่ติ
นี่ถอดแว่นถอดแว่นต้องมีต้องมีท่าใส่แว่นต้องมีท่าใส่แว่น ให้เขาให้ให้ชาวชาวเน็ตอ่ะไปแบบแต่งตัวไอ้เนี่ยแต่งทิกตอกอ่ะที่เป็นชาลีอ่ะ อ่าอาเลงเต็งโกลาเบลากงเลงโต อาลิจากโกลาโมลาโกลาบูลูปาอาเสราโกลาบูลาโกลาอูลูตาอาซิเนเมดาบูดาจุงเต็งโต
มึงไม่ชุบมันจริงๆเหรอ
อ่า
ไม่มีที่ชุบแล้วครับที่ยืนกันตรงเนี้ยเดินตามมาเนี่ย
ก็เดินก็เดินก็เดินยาวไง เดินยาวเลยไง
ไม่มีใครชุบ
เงินนั่งรถไปประจวบได้แค่ไม่กี่พันจริงไหมจุก
กูก็ไม่อยากสู้กับมันหรอกเดี๋ยวมันจะเสียความมั่นใจเอาอะดิเฮีย เห็นไหมกูก็ไม่อยากสู้กับมันไอ้ตี มันเสียความมั่นใจสิ่งที่ซ้อมมาเสียแพ้คนไม่ซ้อมอย่างเงี้ย
เออไอ้เหี้ย เออ เนี่ยแม็กมาเชตัวรู้จักป่ะ ไอ้เซิร์กแม็กมาเชตัว
ไอ้ตัดสินตัดสินลุงต้องสาม
ตัดสิน
ไป
ศูนย์ต้องสาม
เหี้ยอะไร
แล้วไปแล้วไป
ศูนย์อ้าว
ตัดสินเหี้ยอะไร
แล้ว
อ้าว
ก็สองศูนย์สองในสามแล้วจบแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว
ไง
มันโอ้มันต้องสามศูนย์ดิ
อ่ะ มึงแทงกูเลยมึงจะได้ชนะเอาดิแทงเลย
โอ้
เฮ
โห
้
โอเคตอนนี้จบตอน
เอ้ยไม่ไม่หมอบ
กูเลย
นี้คือจบ
อ่
ได้ไหม
แล้วนะตอน
กูยอม
า
นี้คือ
ไม่
ปา
แพ้
คุกเข่า
จบแล้ว
ลากาลากาลากา
ได้ไหม
กูยอมแพ้
บากาลาเซ
อ่ะ
เพื่อ
โต
ไม่คุกเข่าได้ไหมเอางี้
หลานกูอยู่แล้ว
เอาเด้อ
อะไรกันละกันละกันบากาลากาโต
ถ้าลุงไม่ใช้เกาะผมยอมรับจริงๆอ่ะบอก
ตะกี้ก็ไม่ได้ใช้เกาะ
เออ
อ่ะขอดูหน่อยถ้า
เออ
ตะกี้
ไม่มีเกาะ
สาบานไหม
อ่ะ
ยอมจริง
อ่ะ
กล้าสาบานไหม
อ่ะ อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ถึงตะเกียถ้าไปย้อนดูอะสาบานไหม
อ่ะ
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 ว่าไม่ใช่เกาะเอาไหม
อ่ะดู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 
อ่ะ
นะ
ไม่ไม่เอาดูเนี่ยดูในมือแต่ถ้าไม่มีเกาะคือคือยอมแพ้จริง
ปัดเห็นได้ชัดเลย
ไม่มีจริง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ใช้ตั้งนานแล้ว
หมดแล้วเขาหมดแล้ว
ไม่หมดไม่หมดไม่ได้ใช้
มึงพูดความจริงไอ้จุกมึงพูดความจริงมึงยืนกับกูตะกี้ไอ้สัตว์ลุงมันมันยืนกับวัตะกี้บอกพี่ตีผมดูมาแล้วลุงเกาะหมดแล้วก็มาสู้ดวนๆแล้วดวนๆแล้วที่ผ่านมาก็มีใช้เกาะไงมึงพูดหมดเปลือกแล้วไอ้สัตว์มึงสไนเขาอยู่ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ใช้
ไม่แต่มันมีช็อตหนึ่งที่กู
มึงจะไปขายเลย
ได้แล้ว damage พอกูงงว่าเขาไม่ตายได้ไงมากๆเลย
แล้วรออะไรอ่ะ
โอเค
รออะไรอ่ะ
ยอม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 เดี๋ยวค่อยแก้วันหลังละกันยอมยอมยอม
ต้องยอมอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่โดนลุงสี่สูตรติดแล้วเนี่ยเฮ้
เออ
มันไม่เคยชนะกูในเมือง
มึงไม่อนิเมะเขาเลยมึงไม่อนิเมะเขาเลย
พี่ลองเจอเขาไอ้เหี้ยเขาแทบจะไม่ย่อเลยแต่โคตรแข็งเหี้ย
ไม่แข็งได้ไงเลย
เซิร์ฟ
เขาย่อ
ไม่ถ้าเซิร์ฟหลักอะพอ
อัตราศึก
ไม่ถ้าเซิร์ฟหลักอะได้อยู่เหี้ยไม่ย่อแต่ดึงอยู่ศูนย์มันไม่มีของ
เลยเหี้ยยืนเป็นลิปโป้ขุนศึกพันสถานฟ้าเลยสัสแม่ เรียกสไลด์อย่างกับมืออาชีพอ่ะพี่ตีไอ้เหี้ยสไลด์มีตลอดเวลากูงงจัง ดูอะไรคนในลีกยังไม่ตึงเลยเนี่ย
โอ้ยนี่แข่งจริงแต่ละหน้าให้ไปไปเลยก็ได้นะเดี๋ยวเจอแม็กมาเชสตัวก็น่าจะรู้แล้วล่ะ
กูไม่ได้เก่ง teamfight สัตว์น้องมันเก่ง teamfight เฮียเซิร์ฟมาเล่น teamfight โหด
อ๋อก็คือหนึ่งหนึ่งไม่เก่ง
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หนึ่งหนึ่งฝีมือมันไม่ได้ต่างกันมากเว้ยเท่าจริงๆอ่ะกับมีดใช่ไหมเซิร์ฟมันไม่ได้ต่างกันมาก
ใช่ใช่แต่แต่ไฟมันมีหลาย
ใช่ในไฟใน fight กูทำไม่ได้แบบมันเทียบไม่ติดหรอกกูกับมันอ่ะไอ้เหี้ย
ตั้งแต่หนึ่งหนึ่งก็เทียบไม่ติดเหมือนกันไม่ติด
หนึ่งหนึ่งมันก็แพ้กูไงแค่นั้นเอง
ไม่ติด
คือกูอ่ะไม่ชอบพูดเยอะเว้ยกูไม่ไม่กูไม่ชอบพูดเยอะแต่กูให้ภาพมันอธิบายให้คนดูมันเห็นแค่นั้นเอง
ไม่งั้นมันจะไปตัดกำลังใจเซิร์ฟไงเดี๋ยวเซิร์ฟจะไม่มีแรงฝึกซ้อม
แต่แข่งจริงไอ้จุกแข่งจริงแข่งจริงในเมืองแข่งจริง
ยอมรับ
อ่ะตะกี้ในเมืองไอ้จุกก็ยังโดนกูอ่ะอ่ะดิอ่ะเล่นไหมจุกก็โดนกูอ่ะอ่ะมีเกาะไม่ล่ะเกาะก็ขี้หัวไง
เออ
เรื่องเก่งจริงไม่สาระ
ไอ้เหี้ยคนพรสวรรค์น่ะไอ้เหี้ยกับพวกพรแสวงอ่ะมันเทียบกันไม่ติดไอ้เหี้ยกูไม่จำเป็นต้องซ้อมกูก็เก่งไอ้สัตว์
นี่สามสิบแล้วนะไอ้สัตว์นี่สามสิบแล้วนะไอ้เหี้ยไอ้จุกมึงอายุเท่าไหร่เองไอ้จุกไอ้สัตว์
ใช่ถูกต้อง
คนมีพรสวรรค์
เอ้มีมีทางทางบ้านบอกอะไรใช้เกาะไปยี่สิบสองตัวฮ่า
ไม่มี
อะไรนะ
ยี่สิบสองตัวได้ไงของกูมียาแค่เนี่ยเก้าอันเต็มยี่สิบถ้าถ้ามันมีมากกว่านั้นกูก็ต้องมียาสี่สิบกว่าอันเด็
เออ
อ่า
หาเก่าหามั่วเดี๋ยวโดนนะ
ก็ยอมก็ยอมก็ยอมแพ้ก็คือแพ้แพ้ก็คือแพ้
ไม่ได้ข้องใจก็ไปดูย้อนได้ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
ย้อนได้ย้อนได้
ไม่เอา
เออย้อนได้
กลัว
ไม่ใส่เกาะเลย
ไม่กลัวจะผิดหวังอย่าดูดีกว่ากลัวจะผิดหวังให้ให้เล่นอย่างนี้แหละดีแล้วให้รู้ว่าลุงเก่งน่ะดีแล้วอย่าอย่าไปย้อนดูให้มันเจ็บใจเล่นดีกว่า
ไม่ได้ย้อนดูนะไม่มีเกาะตั้งแต่แรกนี่กรี๊ดเลยนะ
เออ จี
เออ
คืออันนี้ถ้าไม่มีเกาะนี้คือขายขี้ด้าจัดเลยนะสเต็ป
แต่ เออแต่ไม่มี
ไหน
ปั๊มยา
จริงๆใช่
อ่ะหน้า
ไวปุ๊บ
ไหมเอา
แตกอ่ะ
ปั๊บปุ๊บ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 ปั๊บ
ก็ถามเนี่ย ก็ก็ถามเนี่ยไม่ใส่ใช่ไหมไม่ใส่ใช่ไหม
หน้าแตกอ่ะ
อะไร
ถามเนี่ยไม่ใส่ใช่ไหมก่อน
ใส่ไปสี่ตัว
อ่า
ไม่ใส่ตั้งแต่เกมแรกแล้วเกมสองมึงโดนกูไง
อ่ะแล้วเกมสองนี่ก็คือไม่ใส่
เออ
ใช่เกมสองคือไม่ใส่จริง
จริงเหรอ แล้วมันมีช็อตหนึ่งอ่ะโดนไปสี่ทีแต่ไม่ตายอ่ะ
ไม่ไม่ตายกูปั๊มยา
อันนี้คืออะไร
ไม่กูจะตายอยู่แล้วแต่กูไม่ได้ปั๊มเลยกูรอสไลด์กูรอแทงมึงปุ๊บแล้วกูสไลด์กูปั๊มยา
เขาลำเปล่า เขาลำเปล่าเสือเขาก็ลำเป็นเหมือนกันนะลุงเนี่ย ภาพลำอ่ะ
กูว่าไม่น่าจะลำนะกูว่ากูคำนวณเลือดดีอยู่นะ
น่าจะแลมโบ้ไม่น่าจะลำนะแต่น่าจะแลมโบ้
กูว่าหลอดหลอดนั้นน่าจะมีสองหลอดอ่ะตรงตรง แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแพ้ก็คือแพ้แพ้ก็คือแพ้ เพราะว่าคนแพ้ก็ไม่มีสิทธิ์พูดอยู่แล้วใช่ไหมพี่เต๋ตามกฎของนักรบ
ใช่ ไอ้จุกมึงรับหลังกูเหรอเขาบอกมึงรับหลังกูมึงด่ากูรับหลังเหรอไอ้สัตว์
ก็คือ
ลำหลังเรื่องอะไรเนี่ย
อีกแล้วเหรอมึงอ่ะ
ยังไม่พูด
เอางี้
ไม่เลิกเห
อะไรสัก
ดีกว่าเอา
รอไอ้สัตว์
อย่าง
งี้ดีกว่าสัปดาห์หน้าเจอโนโตต้องมา
ไม่เลิกเหรอมึง
ยังไม่พูดอะไร
แล้วแม็ก แม็กมีดเนี่ย
อุ้มหน่อยเด้อุ้มหน่อยเด้ไปเยอะไปเยอะแป๊บนึงอุ้ม
แม็
หืม
หน่อยดิเซิร์ฟ
ยังไม่พูดอะไรกันยังไม่พูด
กฉลามเนี่ยต้องมาแล้ว
ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์ไม่ไหวหรอกสู้ไม่ได้กูเข้าไฟไม่ได้แล้วไอ้เฮียเข้าไฟตายอย่างเดียวเลย
อะไรสักคำ
อย่ามาเล่นนะกับไฟเบิ้ลรถจะไม่ดี ฉันกลัวเจอไม่มึงทำไมมึงเลิกรับหลักพี่มึงสักทีดิไอสัตว์
ไอ้จุกขอละไอ้
ฮะ
ผมไม่
เหี้ย
มึงจะให้มึงแดกข้าววัดนะไอ้เหี้ย
ได้พูดสักคำไม่ได้พูดอะไรสักแอะ
มึงให้มึงแดกข้าววัดนะประชาชนประชาชื่นเขาดูมึงอยู่ไอสัตว์เขารู้
มันเหมืออะเหมือนเหมืออะบอกว่าผมพูด
ไอ้เหี้ย
ผมยังไม่พูดอะไรสักแอะสักอย่างเลย
สัตว์
หวังดีแล้ว
เขา
เฮ้ย
หวัง
กูบอกว่าให้
แต่ตั้งแต่ตั้งแต่เ
พวกหวังร้ายทั้งนั้นนะ
คนเชียงรายคอยจับ
ฮ้ยไม่ไม่
พวกเนี้ย
อยู่
ไอจุกจุกแต่ตั้งแต่ที่เขาเปลี่ยนมาสี่ศูนย์เก้าศูนย์นี่เขาทรงเขาดีขึ้นเยอะเลยนะ
เออพอตี
แบบเขาเขาดูแบบ reflex แบบโคตรแบบวัยรุ่นอ่ะ
พอตีหัวกูเสียเลยเมื่อกี้
เออเขาแบบ reflex แบบโคตรดีอ่ะ
กูกูกูหันหัวไปทางไหนก็ตีหัวกูได้อะ
เออ ไปตั้งไปตั้งไอ้ย่าไปตั้งค่าอะไรเขาเยอะเลยก่อนหน้าเขาเล่น เอฟ พี เอส โคตรกระจอก เอฟ พี เอส คนแก่เล่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เขาไอ้เขาโคตรแพงอ่ะแต่เล่น เอฟ พี เอส แบบคนแก่
เหี้ยเหี้ยอะไร
แต่อยากเห็นนะอยากเห็นเขาลงในลีกสักรอบนึงนะ
เต้เต้ เต้นี่นั่นนิ่งเนียว
ต้องมีว่ะเหี้ย
ต้องไป setting พี่ติเลยนะแต่เขาอยู่เชียงรายอ่ะ พี่ติก็ host ใช่ setting ให้เขาอ่ะ
อืมไม่เล่นไม่โหด
ไม่เขาลำเยอะอยู่นะเขาลำโคตรเยอะ
พี่จะเอาพี่จะเอา setting พี่จะเอา setting ชิยาโบย setting ชาโดนไฟ
กูเล่นแค่นี้กูว่าพอใจแล้วอ่ะไอ้ดอปวันนี้โอ้โห
อาจจะ
โคตรโหดอะนะ
ค่าบ้าจัด
โคตรบ้าเลยแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนฟงเพื่อนฝูงไม่เอาเลยอะ ไอ้เหี้ย
กูมาชุบตอนท้ายโดนเรียบร้อยสัตว์ ว่าไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ยมึงเชื่อกูเหอะเซิร์ฟ กูเหอะ
นะ แล้วของจริงแล้ว
แต่จริงแต่จริงแค่ซุนมีดอกหนึ่งซุนแรกว่ากันก็ตาย
มึงจะปิดได้หลายรอบหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
ไม่ตายเฉย เออไม่ตายเฉย แต่ทรงแกดีอยู่ทรงแกดีอยู่
แล้วทำไมอะอยากติดอย่างเดียวทำไมต้องเดิน รถก็มี เออ
และและเดี๋ยวกันนะแต่แจ็คกี้นี่ไปตอนไหนไม่รู้เลยจุกนั่งอยู่ตลอด
<laughs>
ไป
ตอนแรก
กูเห็นนั่ง
ไหนไม่รู้เลย
ไอ้จุกไก่แจ็คมันไปแล้วไม่หรอมันหายไปไม่หรอ
ไอ้แจ็คไปไม่ตอนแรกมันนั่งอยู่กับ
นั่งซ้อนกันสามคนตอนแรกอ่ะ
แล้วสามคนนั่งคุยกันแล้วไปแบบไม่บอกเลย ชอบมันดีบอกเวลามันมามันก็มาเวลามันไปมันก็ไป
เดิมพันมันเดินเข้าสู่สายเดิมพันแล้วมั้ง เอ๊ะเดินไปไหนพี่ตลาดตีเหรอ
เว้ย เดินคนเดียวเฮ้ยสัตว์
ไม่เดินไปไหน
แล้วเราจะไปไหนเนี่ยเออที่ผมงงเลย
บ้านเราไม่มีนะที่เนี้ยก็ต้องตลาดตีปะ มีตลาดใกล้ๆกับขวามือ
มาละ ปวดฟันจัดเลยเฮีย
มันก็ดีแล้วลุง
ไม่ใช่กูไอ้นี่ไงกูทำไอ้นี่มันแตกอ่ะไอ้เหี้ยเมื่อวานนี้ถอดใช่ปะมันถอดยากแล้วมันแตกแล้วกูต้องใส่อันใหม่อ่ะอันที่แบบว่ามันต้องต้องเปลี่ยนอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันรัดปากมากเลยสัตว์
นั่นแหละมันจะได้ฟันเข้าไวๆไง
เปลี่ยนเปลี่ยนไปใช้อันสุดท้ายได้ปะเปลี่ยนเป็นอันสุดท้ายเลยได้ปะ
เลยนะล่อเลยนะ ไม่ได้ไม่ได้มันเขาเขาทำมาให้อยู่แล้ว
ไม่ได้ หัก ฟันหักเลยอ่ะ
ตอนกูเก่งอ่ะไอ้เหี้ยเซิร์กยังเล่นไอ้นี่อยู่เลยไอ้เหี้ย
เป็นเจียวไง
เออ ตอนกูสวนชะลงสนับเนี่ยไอ้เหี้ยทำเหี้ยอะไรอยู่
อืม เออ
เทียบกันไม่ติดหรอกเอาจริงๆอ่ะ
แต่เมื่อก่อนเขานักเลงจริงนะเว้ยเซิร์ฟ
จริงพี่
ทำไม
ตีรัน
ก็มีแผล
วะพี่
ฟันแทงไปทั่ว
เดียว
เอ้ย
ก็มีแผลเดียวอ่ะ
จะมีอยู่แผลเดียวตรงหัวไหล่
ไอ้เหี้ยเซิร์กยังนั่งร้องไห้อยู่เลย
เมาตัวรถเมล์แผลแทะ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 ไหลฉีกเย็บห้าเข็มร้องยังหมา
แล้ววันนี้มีร้านเกมอะไรบ้างอ่ะ
ไอ้สัตว์ ไม่ต้องเล่าหมดก็ได้
วันนี้มีร้านเกมอะไรบ้างอ่ะ
มึงอยากเล่นอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ
คำถามที่มาอีกแล้ว
เดี๋ยวมึงก็ไปเล่นอันเดิมอีกอ่ะไอ้เหี้ยใจ
เอาเลย
มันจะ
แบบว่า
ลุง
เล่นกันตอนลุงไปเออเล่นกันตอนลุงไป
เอ อจะเล่นกับลุงเนี่ยลุงอยากเล่นอะไรก็พูดดี
เออ ซาปาลากาลากานิเคโมกาลากาตา
อาจจะได้ได้ได้ก็ได้ก็
อะไรอะไรกาลากาลามาเกน
เฮ้ยแตู่เขาเท่จริงนะไอ้เหี้ยเนาะ
ใช่โคตรเท่อะ
เออเขาเท่จริงใส่แว่นไอ้กลมๆอ่ะ
แล้วไปถ่ายบ้างอ่ะอืมแว่นนี่โคตรโคตรแบบโคตรไอเดียเลยอ่ะแต่ทรงหน้าก็เท่อยู่แล้วด้วยในแบบอะทรงในแบบอ่ะ
เออไม่เขาเขาไปเขาไปใส่แบบนั้นไงแต่มึงมึงลองดูพวกเราไปใส่เดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์
ลองไอ้จุกไปใส่
อย่างเหี้ยเลยอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวกูถ่ายมึงอย่างนั้นได้เอาป่ะไอ้จุก
เอ้า ใส่เท่กันก็ได้พี่
เดี๋ยวกูถ่ายมึงอย่างนั้นเอาป่ะ
เอาเลย เอาแว่นมาดิพี่เอาแว่นไปผมเอาสูตรมาด้วย
อืม
แว่นกูมีเต็มรถเลยจกมึงเลือกเอาเลยไอ้เหี้ย
รู้รู้รู้เดี๋ยวแต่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 โอมาโอมารอบนี้เดี๋ยวว่าจะไปถ่ายคลิปทำอาหารนะ ถ่ายคลิปทหารจะมีใช้ใช้สามคนมีวัวจุกไอ้แจ็ค
ผมมีปรุง ผมมีหมี่ปรุงนะ
อืม
ให้เซิร์ชถ่าย
ผมมีหมี่ปรุงอยู่ ผมมีหมี่
อืม
ให้เซิร์ชถ่าย
ปรุงอยู่
อืม
ไม่ใช่ไอ้สัตว์ฟัง
ผมมีหมี่ปรุง
ให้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 ไอ้แจ็คอะใส่หน้ากาก
อืม
มองไม่เห็นจะเป็นคนที่มองไม่เห็นและเป็นคนที่อ่าทำอาหารไอ้จุกไอ้จุกเป็นคนที่ปิดปากพูดไม่ได้
มึงถามไอ้แจ็คยัง
ทำแล้วคุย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 แล้ว
ว่ามันจะใส่หน้ากากไหม ไอ้เหี้ย
แล้ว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 อัวปิดปิดหูเปิดเพลงดังๆไม่ได้ยินใครเลย
ทำที่ไหน
ลุงนี้ดูแล้วแล้วสามคนทำอาหารอะ
ไม่มึงทำที่ไหน
อ่าอ่าหาจัดเลยนะ
ทำที่คนคอนโดชาลิฟไง
อ่าจัด หาจัดเลยนะ
คอนโดเชอริฟไม่มีที่ทำ
เออเออ น่าสนใจ
ทำได้ทำได้เลยน้อยๆ
มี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 ลุงมีครัวมีครัว
เออ
มีครัว มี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  โอ้ที่แบบถ่ายวิดีโอได้เลยอะพี่ตีโตะแบบทำคอนเทนต์ได้เลย
เออ
วันไหน
เหมือนบ้านดาราเลยอ่ะ
วันไหน
ตอนนี้กูไปไงสิ้นเดือนเนี่ย
อยากเห็นลุงเล่นเกมผีครับได้ไหมนับคุณลุง
พี่ติเดี๋ยวพี่ ฝึกผมจองเครื่องบินด้วยนะ
อ๋ออันที่ผมดูอะนะ
ต้องบินไปไหนอีกอะ
ไปเครื่องบิน บินไปจับอาหารเนี่ย
อ๋อเฮ้ยมาเชียงรายบ้างไง
ไป
ได้บ่ได้บ่ได้ได้ได้กาด
บรรยากาศดีนะ
เอาเวลาไหนไป
แต่พี่ตีอยากไปดูจอห์นวิกจริงๆนะเนี่ย
เออไปไป
เออกูอยาก
ผมยังไม่ดูแล้วอ่ะ
ไปไป
ไปจะแต่แจ็คมันไปดู
เออไปตอนคืนไง
ไปบ้านลุงไปไม่
มาแล้วว่าลุง
ไปดูตามได้แจ็คมันไปอยู่แล้วถ้าเราไปกันหมดทุกคน
เออไปตอนคืนอ่ะไปนอนนอนดูอ่ะ
ก็ไปย้ำไงไปย้ำได้อยู่
เออเออ
เดี๋ยว
แล้ว
เออ
กูไปดูของ
นอนดู
เออ
กูดีกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
เอาเอา
เอ้า
เอา
ไอ้ลุงก็ไปด้วยกันเลยไงแล้วลุงก็ของลุงของแบบส่วนตัวเลย
เอาไม่เป็นไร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 เขา เขาไม่นี่แล้วเขาไม่เอาแล้วไปไม่เป็นไรไม่
<laughs>
ไอ้พี่ตีก็เราก็ไม่ฟังก่อนเราพี่ก็ให้เขานั่ง
เป็นไรดูเองก็ได้
วี พี ไงเราก็นั่งต่อมาข้างหน้าเขาอีกนิดนึงไง
เออ
ไปด้วยกันได้
แล้วแต่
เว้ยกูไม่กูคิดไปสภาพไก่เฮียแจ็คนะพี่พี่แต่ดูตอนนี้มันจะยิงกันละ
น่าเบื่อแล้วแต่
มึงเชื่อกูมีคำนี้แน่
ไม่ก็ไม่ต้องนั่งด้วยกันดิ
ไม่ต้องด้วยกัน
ไอ้เฮียไอ้เฮียจุกมึงโดนแน่ๆกูบอกเลยทั้งเรื่องกูกล้าพูดเลยสัตว์ทั้งเรื่องมึงสองคนอ่ะโดนแน่
ไม่ว่ามันจะปั่นเลยพี่มันว่ามันจะปั่นพี่ตีมากกว่าไอ้เหี้ยแจ็คอะ
อืม
เจอปั่นแน่เนี่ย
กูหลับเลยละถ้ามัน
กูขอแบบนั่งห่างๆได้ไหมเฮียไกลไก่แจ็คนิดนึงกูว่าแม่งมันมันไม่กล้ามันไม่ปั่นกูอยู่แล้วไอ้เฮียแต่กูได้ยินแน่นอนเนี่ยมึงนึกภาพปะ
spoil กูหลับดีกว่า ป๊อปคอร์นอันไหนอร่อยสุด ลองว่าไม่มีใครสู้เมเจอร์ได้แล้วมั้ง
ชีส ชีสชีสอร่อยสุด
เมเจอร์เนาะของเมเจอร์ใช่ปะ
อืมเมเจอร์อร่อยสุดแล้ว
อร่อยสุดเล่าที่อื่นเทียบไม่ได้แล้ว
ลดความอ้วนอยู่เนี่ยไอ้เฮียไม่แดกหรอก
เออพี่
อ่า
เดี๋ยวสั่งกะเพราไปกินใน
พอพี่
อ่า
โรง
อ่า
เดี๋ยวกูใส่ถุงใส่ไอ้นี่ไปกล่องข้าวไงกล่องบินโตไป กินในโรง
อืมอืมดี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  เฮียถ้ามัน spoil ตอนคาโลงนี่แม่งโอ้โหไอสัตว์ต้องเป็นคนยังไงวะเฮีย
เออแต่อยากดูว่ะไอ้เหี้ยไปดูซูมก่อนแล้วกันไอ้สัตว์
เหี้ยแจ็ค ไอ้เหี้ยแจ็คอะ
เออ ไม่ได้ลุงแล้ว
อ่ะ เฮ้ยเราเดินเลยเราเดินเลย
ถึงก็จะปิดแผล ไอ้เหี้ยลุงจะไป
เราเดินเลย
ลุงจะไปดูไอ้นี่
ไม่กูไม่รู้ไม่กูไม่รู้เว้ยกูไม่ได้ติดตามหนังมาหลายเรื่องแล้วตอนเนี้ยไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่รู้เลยปกติจะไปดูตลอดแต่ตอนนี้คือไม่ไม่ว่างเลยไงไอ้เหี้ยไหนจะออกไปทำรถออกไปเหี้ยอะไรอีก
ที่เดือดเนี่ย
เออเส้นเดินนี้ได้อยู่ ไม่แต่กูคุยกับพี่อ๋อกูทำมอไซค์กับพี่อ๋อไงตอนเนี้ย
ไอ้มอไซค์อะไรลุงมาเอามอไซค์ด้วยไง
ใช่ทำเอ่อ
ทรงเชงไงเขาทำทรงเชง
ไอรุ่นไอเนี่ยวะซีเซพิโลไอเซปิโก้เซปิโก้อะ
ชงเชงเหรอ
ทรงเชงทรงเชง
ไม่กูโดนกูโดนพี่อ๋อพี่อ๋อยัดเยียดคือเขาบอกว่าเนี่ยต้องทำอะไรประมาณเนี้ยแบบ
ไว้แข่ง
มึงมีเหรอ
ว่าเดี๋ยวเอาไปแข่งเอาไปแข่งไง แล้วก็เอามาจอดไว้ประดับบ้านกูเวลาจะไปแข่งใช่ปะแกก็จะมายกไปทำยกยกไปแข่งอะไรประมาณเนี้ย
แล้วได้เงินไหมแข่งเนี่ย
ไม่ได้แต่ว่าก็ยังมีชื่อเราไงเราก็แบบยังเห็นรถของเราอะวิ่งว่ากี่วิอะไรประมาณเนี้ยนึกภาพไหมเต๋ มันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะเอาจริงๆอะ
โอ้โห อืมโอเค
ไม่เดี๋ยวกูอะจะเอาสามสี่กูไปไปลงสนามดูดิว่ามันจะได้กี่วิเหมือนกัน
น่าจะว่าง
เดี๋ยวพันม้าไป อยากรู้ไงว่ารถตัวเองวิ่งได้กี่วิแล้วก็เดี๋ยวจะเอาสามสี่กับสามห้ามาลองวัดกันดูดิว่าคันไหนมันแรงกว่ากันแต่กูไม่ใช่เป็นคนขับนะเดี๋ยวกูจะขับสามห้าแล้วก็ให้มือโปรอะขับสามสี่
อืม
อยากรู้อยากอยากรู้เฉยๆว่าเนี่ยไอ้เหี้ยมันหกร้อยม้าขับสี่เหมือนกันอะไรประมาณเนี้ยว่าทำไมสามสี่กูในความคิดกูอ่ะมันมันมันไม่มันไม่ดึงมันไม่ไปเท่ามันไม่ไปเท่าสามห้าเว้ยมันน่ากลัวแค่หนึ่งสองสามอ่ะ ลองลองดู ขับแล้วมันกลัวไอ้เหี้ย ไอ้เซิร์ฟไอ้เซิร์ฟมึงยังกลัวเลยใช่ปะตอนพี่ขับอ่ะ สามสี่อ่ะ
กลัวอะไร
สามสี่อ่ะมึงมึงจำ feel ได้ป่ะมันเป็นแบบไหนอ่ะ
ไม่ก็ไม่ก็มันก็กลัวแหละแต่ก็ไม่ได้กลัวแบบกลัวตายไม่ไม่กลัว
feel มันดึงคนละอย่างเลยปะ
เออ เออใช่
ไป
แต่ไป
ถึงละ
เนี่ยไปไหนเนี่ยออกใช่ไหม
อืม
อืม
ไป
ไปหาร้านเกมกัน